โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน ผมอั้นนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Aunz Channel นะครับผม วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมารีวิวตัวแพนด้าลมหรือว่า Feng Yan นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ผมชอบมากนะครับใน rta เพราะว่าเป็นตัวที่เรียกว่าเป็นตัว damage หลักของทีมผมเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัว rta ของผมก่อนนะ จะเห็นได้ว่ามอน rta ของผมนะครับ มีแต่มอนธาตุลม เช่นแพนด้าลมนะครับ ไอจำชื่อไม่ได้ธาตุลมนะครับ แล้วก็จะมีป้าลม โทเทมลมนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ดี เค ลม แล้วก็เพียวลมที่ผมจะใช้บ่อยๆนะครับผม ก็วันนี้นะครับจะพามาดูตัวแพนด้าลมของผมนะครับ แพนด้าลมตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ผมชอบเล่นมากนะครับใน rta เรียกว่าเป็นตัวหลักๆของผมเลยนะครับ ตอนนี้เพราะว่าทีมของผมมันโน้มไปทางนี้เนาะ ก็เลยต้องฟิวชั่นน้องมานะครับผม นี่ฟิวชั่นจน skill เต็มเลยนะครับ เพราะว่ามันต้อง skill เต็มนะตัวนี้มันถึงจะแบบเจ๋งๆ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ แล้วก็มาดู skill ที่หนึ่งกันเลย skill ที่หนึ่งนะครับ จะโจมตีศัตรูสามครั้ง แต่ละครั้งจะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดพลังป้องกันลง สอง turn นะครับ skill ที่หนึ่งเนี่ยครับ เป็น skill ที่แบบโคตรดีแล้วก็โคตรโหด สามารถแบบมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดพลังป้องกันก็คือตีสามครั้งอ่ะ ก็แบบตีธาตุไฟก็ลดติดนะ เอาจริงๆอ่ะครับ อืม แล้วก็บวกกับ skill เต็มด้วยนะครับ ก็ความเสียหายก็เพิ่มขึ้น แล้วก็อัตราที่จะเกราะแตกก็เพิ่มไปอีกนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเสียหายอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอกได้เลยว่าโคตรแรงนะครับ late game นี่คือลำยับยับ ถ้าอยู่ถึงอะนะ อ่ะ อันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวแพนด้าลม skill หนึ่ง ต่อไป skill ที่สองนะครับ ตัวนี้นะครับจะถอดเอฟเฟกต์ลดพลังของตัวเอง ก็คือว่าลบ buff ออกนั่นแหละนะครับ แล้วก็จะสร้าง buff ที่ว่าจะตีสวนกลับนะครับ สอง turn แล้วก็จะมีอีก buff หนึ่งนะครับ ที่ว่าในแต่ละ turn อ่ะ จะฟื้นฟู เอช พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก เอช พี พรรคพวกทั้งหมดใน สอง turn ถัดไป เรียกได้ว่าเป็นตัวที่แบบดีเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ skill ที่สองนี่เหมือนแบบเป็น skill หลักๆของน้องเลยนะครับ ที่จะแบบพอศัตรูตีมาก็โต้กลับ ศัตรูตีมาก็โต้กลับนะครับ ลำยับยับ แล้วโต้กลับด้วย skill หนึ่งที่แรงอยู่แล้วนะครับ บวกกับถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเกราะแตกก็จะแรงไปอีกนะครับ อันนี้สำหรับ skill ที่หนึ่งของแพนด้าแล้วก็ skill ที่สองที่แบบ combo กัน ต่อไปมาดู skill ที่สามนะครับ skill ที่สามจะลดความเสียหายที่ได้รับจากศัตรูที่พลังป้องกันต่ำกว่าตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เกจโจมตีของเรานะครับ จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อถูกโจมตี แล้วก็เมื่อโจมตีนะครับ การโจมตีจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมตามพลังป้องกันของเราอีกนะครับผม เอาง่ายๆนะครับ ทุกการโจมตีนะครับ จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมตามสัดส่วนของเราด้วยนะ ก็คือว่ายิ่ง def เยอะนะครับ ก็ยิ่งตีแรง อืม แล้วก็อันนี้จะลดความเสียหายศัตรูที่มีพลังป้องกันต่ำกว่าเรา ที่เรียกว่าแบบ ตัวที่แบบเป็นตัว damage อะเนาะ ถ้าอื่นๆ ถ้าเกิดว่ามีพลังป้องกันต่ำกว่าเราอะก็จะลดความเสียหายก็จะลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าโคตรดีนะครับ แล้วก็เกจของเรานะครับ จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อถูกโจมตีอีกนะ อันเนี้ย เมื่อถูกโจมตีก็จะเกจก็จะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เอาจริงนะครับ เป็นตัวที่แบบโคตรดี น่าจะเก่งใน Guild War ด้วย แต่ว่าผมไม่ค่อยได้เล่น Guild War นะครับ ก็เลยว่าไม่ค่อยมีความรู้ด้านนี้เท่าไหร่นะ แล้วก็อันนี้เป็น skill leader นะครับ ใน Guild War เนาะ เพิ่มพลังป้องกันให้ทีมเรา สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันนี้จะเป็น อ่า leader ในกิล เอาไว้เล่นในกิลนะครับผม มาดูน้องตอนที่ได้ปลุกพลังกันดีกว่านะครับ ได้อะไรบ้างนะครับ ก็ได้ความแม่นยำเพิ่มนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ค่า stat พื้นฐาน แล้วก็ได้ชื่อใหม่นะครับ กลายเป็น Feng Yan นะครับผม ส่วน rune นะครับ rune ก็จะเป็น อ่า อี เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ ทำลายนะครับ หรือว่า อี เอ็กซ์ destroy แล้วก็หรือว่า อี เอ็กซ์ view ก็ได้ อี เอ็กซ์ อ่า อี เอ็กซ์ พิทักษ์ หรือว่า อี เอ็กซ์ dev นะครับ แต่ว่าผมจะใส่เป็น อี เอ็กซ์ ทำลายมากกว่านะครับ เพราะว่าน้องจะได้รำนานๆ แล้วก็แบบเกมมันจะได้ไม่ยืดจนเกินไปนะครับผม ผมก็เลยเลือกจะใส่เป็น อี เอ็กซ์ ทำลายนะครับ ส่วน Artifact นะครับ Artifact ก็จะต้องเป็น Def สองอันอยู่แล้วปะใช่ไหม Artifact ก็จะต้องเป็น Def นะครับ ส่วนความเสียหายของธาตุนะครับ ก็จะ อ่า เป็นความเสียหายเพิ่มความเสียหายที่แบบ additional damage กับ Def นะครับ เป็นหลักเลย แล้วก็ลด damage จากธาตุไฟ แล้วก็ อ่า additional damage ที่เกี่ยวกับ เอช พี นะครับ นี่ อันนี้จะเป็นสาม ออฟหลักนะครับ ต่อไป Artifact ตามประเภทนะครับ ก็จะเป็น additional damage Def เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สกิลที่หนึ่งแม่นยำ แล้วก็ additional damage เป็น เอช พี นะครับผม โอเค อันนี้ก็จะเป็น rune กับ อ่า Artifact นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างใน rta กันนะครับผม สักเกมสองเกมนะครับผม อันนี้ในที่นี้ไม่ได้ให้มาดูผมนะ จะให้ดูคนอื่น <laughs> โอเค เราไปดูคนอื่นกันนะครับ ที่เล่นแพนด้าลมกันว่าเขาจะเล่นใน อ่า ใน ใน rta โหดขนาดไหนนะครับผม ก็จริงๆมีดาวแดงเล่นด้วยนะ เมื่อเจ็ดนาทีที่ผ่านมา แต่ว่าโดนแบนนะครับผม ไม่ได้เห็นประสิทธิภาพน้องเลยนะครับ โอเค เรามาดูในช่วงสามทองกับสองทองกันก็ได้นะครับผม โอเค มีสามทองอยู่เนาะ อันนี้แพนด้าลมก็โดนแบนนะครับ โอ้โห ถ้าหยิบ ถ้าหยิบถูกเกมนี่คือแบบโดนแบนตลอดเลยนะ นี่มีกัปซูนะครับ กัปซูผมก็จะฟิลเหมือนกันในอนาคต โอเคเรามาดูสามทองกันก่อนนะครับ โอเค อันนี้ได้เล่นนะ แต่ว่าแพ้ <laughs> เห็นเห็นเลยว่าแพ้ โอเค ก็ เดี๋ยวค่อยดูอันชนะก่อนดีกว่านะ เพื่อแบบเป็นขวัญกำลังใจให้กับ <laughs> ผู้ชมนะครับ โอเค แพ้อีกแล้ว โอเค แพ้อีกแล้ว โอ้ my god ในแรงสูงๆทำไม ไม่โดนแบนก็แพ้นะครับ โอเค มาดูนี่ก่อน สองทองก็ได้นะครับ สองทองเล่นกับมอนประมาณไหนอะไรยังไงนะครับ โอเค อันนี้เขาก็ดับ อันนี้จะเป็นตัวแจกนะครับ สามารถนำไปดูได้นะ สำหรับคนที่มีแพนด้าลมเหมือนกันนะครับผม นี่ อุ้ยผมมีทั้งแพนด้าลมมีทั้งออฟไฟเลยนะ แล้วก็มีตัวนี้แล้วก็มีตัวนี้ด้วย แต่ว่าไม่มีไอ้นี่ขุยน้ำ โอเค อันนี้วันนี้ธาตุน้ำเยอะเลยนะ สามตัวเลยนะ นี่ โดนโจมตีเกตกับเพิ่มนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ สวนยับ สวนยับ โอ้ยยังไม่ได้ skill สองด้วย อันนี้เขาน่าจะมีแผนอะไรสักอย่างนะครับ เอาไว้ลบไว้ลบตอนนี้เหรอ ปั้ง โอเค โอ้ ออไฟกับอีฟิตนี่เป็นตัวแก้ของจริงเลยอะ ชึบ โอ้โห อีฟิต เอาดี อีฟิตเหมือนแบบ อีฟิตกับออไฟนี่เหมือนแบบเป็นตัวแบบหลักๆเลยนะ เฮ้ย โอ้โห เลือกตัวแบบ เลือกตัวมาก็ชนะเลยอะครับ อันนี้เมื่อหนึ่งนาทีที่แล้วนะ แพ้เราก็ดูเนาะ เพราะว่าแบบ เป็นกำลังใจให้คนไทยเหมือนกันนะครับ <laughs> คนไทยเหมือนกัน โอเค โอเค อันนี้สองมิลกับสามมิลนะครับ อันนี้อดีต ปั๊บ ดูซิว่าเขาแก้กันยังไงนะครับ แพนด้าลม แพนด้าลม ปั๊บ แพนด้าลมมันแพ้ระเบิดนะ ตุ้ม แทบหาย ระเบิดนี้ผมว่าโกงนะ แทบจะชนะทุกหลายๆอย่าง เอาจริงๆ เป็นตัวที่แบบ แก้แบบพวก passive แมวมืดก็ได้อะไรเงี้ย คือแบบ โอ้ไม่แพนด้าลมผม น่าจะไปตัวแรก โอเค แพ้เลยนะครับ ประมาณนี้ ยอมแพ้ไปเลย อุ้ยมีสามมิลมาด้วยนะครับ โอ้โห combo นี้ดูกันดูกัน combo นี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ สามมิลนะครับ นี่ดูแล้วก็รู้ว่าศาสตร์ ดูก็รู้ว่าแบบเป็นแนวแบบ ศาสตร์ศาสตร์แน่นอน เอามีดิ โอ้ โอ้ my god ผมแต่ก่อนผมเคยมีนะคู่เนี้ย ดี เค ลมกับมองแสงอะไอ้ ดี เค มืดกับมองแสงอะ ไอดีผมน่าจะไอดีละหมื่นมั้งตอนนั้นซื้อมาเล่น แพนด้าลมดูสิ นี่มีแพนด้า อ๋อ แพนด้าลม โอ้โห อี เอ็กซ์ ด้วย โชว์ด้วย นี่ สวนยับ โอ้โห อันนี้เป็น อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็น combo ทีมสวน combo ทีมสวนเลยนะเนี้ย โอ้โห โอ้โห combo ทีมสวนนะครับ โหดมาก แพนด้าลม เป็นตัวที่แบบหยิบถูกเกมก็โหดนะครับ แพนด้าลมนี้โดนแบนนะ ก็มีอะไรอีกไหมเอ่ย น่าจะไม่มีแล้วนะครับสำหรับแพนด้าลมก็มารีวิวประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าอ่ารีวิวครั้งนี้อ่าผิดพลาดตรงไหนไปก็คอมเมนต์บอกได้นะครับเดี๋ยวผมจะปรับปรุง ผมลืมพูด เอ้ย ผมลืมพูดตรงไหนหรือเปล่า หรือว่ามีตรงไหนสำคัญอะไรหรือเปล่านะครับผม ก็จริงๆแพนด้าลมก็เป็นตัวที่ดีมากนะครับ ผมก็ฟิวชั่นมาแบบภูมิใจมาก ฟิวชั่นภายในแบบ สองสาม วันนะครับ ตอนนั้นดีจริงนะครับ ดีจริง เพิ่งได้มาก็แบบดีดเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลากันเพียงเท่านี้นะครับ แพนด้าลมเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่แบบมีใส่ rune อะไรประมาณไหนนะครับ ลองแชร์ลองบอกกันได้นะครับ ว่าใส่ rune แบบเซตไหนอยู่ หรือว่า artifact ประมาณไหนโกงอะไรประมาณไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปออกมาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาคุณทุกคนไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ